อีกเรื่องที่ต้องรู้นั่นก็คือ time value of money ค่าเงินตามเวลานั่นเองค่ะ กล่าวก็คือว่ามูลค่าของเงินที่ได้รับแล้วก็จ่ายในอนาคตนะคะ ก็จะมีมูลค่าที่ต่ำกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับเงินที่ได้รับแล้วก็จ่ายในปัจจุบันนั่นเองนะคะ หรือว่าพูดง่ายๆคือว่าเงินเนี่ยมีมูลค่าที่ไม่เท่ากันในแต่ละช่วงเวลาค่ะ ความสำคัญของ time value of money นะคะ ข้อแรกก่อนเลยค่ะ มีผลต่อการตัดสินใจทางการเงินในหลายด้าน เช่นการลงทุน การกู้ยืม การออมเงิน และการวางแผนทางการเงินส่วนตัวนะคะ แล้วก็ข้อที่สองเนี่ยช่วยให้เราเข้าใจได้ว่าเงินที่มีอยู่ในปัจจุบันมีค่ามากกว่าเงินในอนาคต ดังนั้นแล้วนะคะ การลงทุนหรือว่าออมเงินในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นการสร้างความมั่งคั่งให้กับเราในอนาคตค่ะ ทำไมเงินถึงมีค่าไม่เท่ากันนะคะ ข้อแรกก่อนเลยค่ะ เราเนี่ยก็ลงทุนนะคะ แล้วก็ได้ผลตอบแทนมาในอนาคตใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่นเราณปัจจุบันนะคะ มีเงินอยู่ หนึ่งร้อย บาท เอาเงินไปลงทุนได้ผลตอบแทนกลับมาที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นเนี่ยอนาคตแล้วเงินที่เราจะได้กลับมาคือ หนึ่งร้อย กับ สิบ บาทนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยไม่เอาเงินไปลงทุนนะคะ ก็จะเกิดค่าเสียโอกาสเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่สองก็จะเป็นในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนั่นเองนะคะ เมื่อข้าวของแพงขึ้นใช่ไหมคะ คุณก็ซื้อของได้น้อยลงด้วยจำนวนเงินที่เท่าเดิมนะคะ แบบนี้เนี่ยทำให้มูลค่าของเงินเนี่ยมันลดลงไปค่ะ เอาละค่ะ เรามาในส่วนที่ยากที่สุดแล้วนะคะสำหรับคอร์สนี้นั่นคือวิธีการคำนวณ time value of money นั่นเองค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่เป็นนักวิเคราะห์หรือว่านักลงทุนตัวจริงนะคะ จริงๆแล้วต้องบอกว่านักลงทุนทุกคนนะคะจำเป็นเลยนะคะที่จะต้องรู้การคำนวณอันนี้นั่นเองค่ะ วิธีการคำนวณ time value of money นะคะ จริงๆต้องบอกว่ามีอยู่ไม่กี่สูตรนั่นเองนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเรามารู้จักตัวแปรกันก่อนเลยนะคะ เอฟ วี นะคะ หรือว่า future value เนี่ยก็คือมูลค่าเงินในอนาคตนะคะ เช่น นิกกี้เนี่ยจะได้เงินคืนค่ะ จากการซื้อประกันสะสมทรัพย์ หนึ่งแสน บาทในปี สองพันสามสิบ นะคะ ส่วน พี วี เนี่ยหรือว่า present value นะคะ ก็คือมูลค่าเงินในปัจจุบัน เช่นวันนี้นะคะ บริษัทจ่ายเงินเดือนให้กับนิกกี้ สามหมื่น บาทค่ะ interest rate หรือว่าตัว I นะคะ คืออัตราดอกเบี้ยหรือว่าผลตอบแทนต่อปีนะคะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็อาจจะเจอในชื่ออื่นๆได้นะคะ เช่น return หรือว่า ไอ อาร์ อาร์ นะคะ หรือว่า internal rate of return ค่ะ แต่ว่าทั้งหมดนี้นะคะ ใช้แทนกันได้หมดเลยใช้แบบทศนิยมเสมอนะคะ ดอกจันเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเจอเป็นแบบเปอร์เซ็นต์ก็ง่ายๆค่ะ จับหารด้วย หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ ส่วนตัว N นะคะก็คือ number of compounding per year นั่นเองค่ะ คือจำนวนงวดที่อัตราดอกเบี้ยทบต้นต่อปี เช่นธนาคารเนี่ยจ่ายดอกเบี้ยทุกเดือน ดังนั้น N เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สิบสอง นั่นเองนะคะ ส่วนอันสุดท้ายก็คือตัวของ years นะคะ ที่เป็นตัว T นั่นเองค่ะ ก็คือจำนวนปี เช่น ฝากเงินเป็นเวลา ห้า ปี สิบ ปีแบบนี้ค่ะสูตรก็จะมีเบื้องต้นด้วยกัน สอง สูตรนะคะ นั่นก็คือ future value แล้วก็ present value ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ จะได้เข้าใจง่ายๆค่ะ สมมุตินิกกี้มีเงินอยู่ หนึ่งพัน บาทนะคะนำเงินไปลงทุนได้ผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ โดยผลตอบแทนทบต้นเป็นรายไตรมาสนะคะนิกกี้เนี่ยก็จะมีเงินเท่าไหร่ถ้าลงทุนเป็นเวลา ห้า ปีค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องไประบุตัวแปรกันก่อนค่ะ จากโจทย์นะคะจะเห็นได้เลยว่า พี วี เนี่ยก็คือ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะคะ ส่วนของ I นะคะก็คือ แปดเปอร์เซ็นต์ หรือ แปด หาร หนึ่งร้อย นะคะจะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด ค่ะ ส่วนตัว N นะคะจะเท่ากับ สี่ นั่นเองนะคะ และ T เนี่ยเท่ากับ ห้า ทีนี้เนี่ยเรามาหา Future Value กันค่ะ สูตรก็ไม่ยากเลยนะคะ เอฟ วี เท่ากับ พี วี คูณวงเล็บเปิด หนึ่ง บวก I หาร N วงเล็บปิด ยกกำลัง N คูณ T นั่นเองนะคะ ทีนี้เราลองแทนค่ากันดูนะคะ เอฟ วี เท่ากับ หนึ่งพัน คูณวงเล็บเปิด หนึ่ง บวก ศูนย์จุดศูนย์แปด หาร สี่ วงเล็บปิด ยกกำลัง สี่ คูณ ห้า นั่นเองค่ะ เพื่อนๆได้คำตอบกันเท่าไหร่กันบ้างคะ เอาละค่ะ นิกกี้จะเฉลยให้ฟังนะคะ เอฟ วี ก็เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้าจุดเก้า นั่นเองค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าจากโจทย์นะคะ ลงทุน หนึ่งพัน บาทนะคะ ผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา ห้า ปีเนี่ย มันให้เงินเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ พูดง่ายๆคือขึ้นมาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ลงทุนนะคะ ต้องบอกว่านี่แหละค่ะ คือค่าเสียโอกาสนะคะ ดังนั้นแล้วอันนี้คือคำตอบนะคะ ว่าทำไมทุกคนถึงจะต้องลงทุนค่ะ อ่ะ ไปดูโจทย์ข้อที่สองกันบ้างนะคะ ปัจจุบันนิกกี้เนี่ยอายุ สามสิบ ปี แล้วก็ตั้งเป้าอยากจะมีเงินใช้นะคะ เดือนละ สามหมื่น บาทตอนเกษียณอายุที่ หกสิบ ปีนะคะ นิกกี้อยากทราบว่าเงิน สามหมื่น บาทใน สามสิบ ปีข้างหน้า คิดเป็นมูลค่าเท่าไหร่ในปัจจุบัน สมมุติให้อัตราเงินเฟ้อนะคะ ปีละ สองเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็ทบต้นเป็นรายปีค่ะ ข้อนี้นะคะอยากให้เพื่อนๆเนี่ยดูกันให้ดีๆเลยค่ะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะคะ ตั้งเป้าเงินเอาไว้ตอนเกษียณอายุน้อยเกินไปนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทำไม เอาละค่ะสำหรับข้อนี้นะคะ เราก็ต้องมาหา พี วี กันค่ะ พี วี เราเนี่ยยังไม่รู้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาหากัน I นะคะก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ หรือ สอง หาร หนึ่งร้อย เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะคะ N เนี่ยเท่ากับ หนึ่ง ส่วน T เนี่ยเท่ากับ สามสิบ นั่นเองนะคะ เอฟ วี เท่ากับ สามหมื่น ส่วนสูตรนะคะไม่ยากเลยค่ะ ใช้แบบเดียวกับข้อที่แล้วเลยนะคะ เอฟ วี เท่ากับ พี วี คูณวงเล็บเปิด หนึ่ง บวก I หาร N วงเล็บปิด ยกกำลัง N คูณ T ค่ะ T นะคะเราก็เอามาแทนค่ากันค่ะ เอฟ วี นะคะเรารู้แล้วอ่ะ สามหมื่น เท่ากับ พี วี คือสิ่งที่เราต้องหานะคะ แบงค์เอาไว้ก่อนนะ คูณด้วยวงเล็บเปิด หนึ่ง บวก ศูนย์จุดศูนย์สอง หาร หนึ่ง ค่ะ วงเล็บปิดนะ ยกกำลัง หนึ่ง คูณ สามสิบ นั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็ย้ายข้างไปย้ายข้างมานะคะ คำตอบก็คือว่า พี วี เนี่ยเท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบห้าจุดสี่สาม บาทค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเราเนี่ยอยากจะมีเงิน สามหมื่น บาทในอนาคตตอนเราเกษียณนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราย้อนกลับมาเราก็จะเห็นได้เลยว่าณปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะเงินมีมูลค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ พอไหมคะเพื่อนๆไม่พอใช่ไหมล่ะคะ จริงๆต้องบอกว่าส่วนนี้นะคะเป็นส่วนที่คนวางแผนเกษียณอายุนะคะ พลาดกันค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ ลืมคิดไปในอนาคตว่าเงินเฟ้อเนี่ยในแต่ละปีนะคะมันเติบโตไปเท่าไหร่นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทราบนะคะว่าเงินเกษียณอายุเนี่ยควรที่จะเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวนิกกี้มาคำนวณให้ฟังกันค่ะ คำถามชวนคิดต่อนะคะ และเกิดนิกกี้เนี่ยอยากมีกำลังซื้อเท่าเดิมในปัจจุบันที่ สามหมื่น บาทตอนเกษียณบ้างนะคะ มูลค่าเงินในอนาคตเนี่ยจะคิดเป็นกี่บาทคะ ข้อนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ข้อนี้เนี่ยเรารู้ พี วี แล้วแต่เราไม่รู้ เอฟ วี เดี๋ยวเราไปหากันนะคะอ่ะมาเริ่มที่ พี วี ก่อนค่ะ พี วี เท่ากับ สามหมื่น นั่นเองนะคะ I เท่ากับ สองเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สอง หาร หนึ่งร้อย เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง N เท่ากับ หนึ่งและ T เท่ากับ สามสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปหา เอฟ วี กันนะคะ และแน่นอนค่ะ สูตรก็คือเหมือนเดิมเลย เอฟ วี เท่ากับ พี วี คูณ หนึ่ง บวก I หาร N นะคะ วงเล็บปิดยกกำลัง N คูณ T นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแทนค่าเข้าไปนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นได้เลยว่า เอฟ วี ข้อนี้เราไม่รู้นะคะ แต่ว่า พี วี เนี่ยรู้แน่ๆ เอฟ วี เท่ากับ สามหมื่น คูณด้วยวงเล็บเปิด หนึ่ง บวก ศูนย์จุดศูนย์สอง หาร หนึ่ง นะคะ แล้วก็วงเล็บปิดคูณด้วย หนึ่ง คูณ สามสิบ นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากซื้อของได้เท่าเดิมนะคะ นิกกี้ต้องมีเงินเท่ากับเท่าไหร่คะ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบ บาทตอนเกษียณค่ะ เอาละค่ะ เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าถ้าเกิดนิกกี้เนี่ยอยากที่จะซื้อของเท่าเดิมนะคะ นิกกี้เนี่ยจะต้องมีเงิน ห้าหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าระยะเวลา หนึ่ง ปีเนี่ยจะต้องมีเงินทั้งหมด หกแสน บาทนั่นเองนะคะ เพื่อนๆลองคิดตามนะคะว่าสมมุติว่าในอนาคตนิกกี้อยากอยู่อีก ยี่สิบ ปีนั่นเองนะคะ จนถึงอายุ แปดสิบ นั่นเองค่ะ หกแสน บาทคูณ ยี่สิบ เท่ากับ สิบสอง ล้านนั่นเองนะคะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้คิดเรื่องการวางแผนนะคะ ก็อยากจะให้เริ่มคิดกันได้แล้วนะคะ เอาสูตรที่นิกกี้สอนนะคะ ไปใช้ไปคิดของแต่ละคนได้เลยนะคะ ว่าเราต้องลงทุนเท่าไหร่ วางแผนแบบไหนนะคะ บอกก่อนนะคะว่ายิ่งช้ายิ่งยาก แล้วก็ต้องยิ่งเก็บเงินเยอะขึ้นนั่นเองค่ะ